ยันยินยาวปากกระเป๋ายิ้งฉุบ ชุบ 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 <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มาเจอกับนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ นะคะเมื่อกี้คุณครูกำลังเป่ายิ้งฉุบกันอยู่เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในกิจกรรมที่ชื่อว่า เป่ายิ้งฉุบปุ๊บปั๊บค่ะ ซึ่งกิจกรรมนะคะ การเป่ายิ้งฉุบปุ๊บปั๊บเนี่ยจะมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนเนี่ยเขียนโปรแกรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ 2.3 นะคะ นักเรียนชื่อกิจกรรมว่าเป่ายิ้งฉุบปุ๊บปั๊บนะคะ ซึ่งก็จะให้นักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่งเหมือนเดิมนะคะ แต่เดี๋ยวนะคะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนเนี่ยเคยเล่นหรือเปล่าคะเป่ายิ้งฉุบเนี่ย หลายคนเคยเล่นใช่ไหมคะ แล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีอาวุธอะไรบ้าง เราไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ อาวุธตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ กระดาษนั่นเองค่ะ ถ้าเราทำมือแบบนี้นะคะ นั่นก็คือกระดาษนะคะ ต่อไปอย่างที่สองคือสู้ๆ <laughs> อันนี้นะคะก็คือกรรไกรนะคะกรรไกรเอาไว้ตัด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 ค่ะ ต่อไป อีกอันหนึ่งก็คือค้อนนะคะ ค้อนก็คือเอาไว้สำหรับทุบทุบทุบนั่นเองนะคะ นี่ก็คืออาวุธนะคะ มีกระดาษ มีกรรไกร แล้วก็มีค้อนค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าถ้าคู่แข่งของเราเนี่ยออกอาวุธอะไรมา แล้วเราเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ ให้ชนะคู่แข่งให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ ถ้าคู่แข่งของเรานะคะ แล้วก็ตัวเรา เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าถ้าคู่แข่งของเราออกอันเนี้ย สมมุติอันแรกค่ะ ถ้าสมมุติว่าคู่แข่งของเรานะคะ ออกค้อนใช่ไหมคะเรียน คู่แข่งออกค้อน นักเรียนคิดว่านักเรียนจะออกอะไรคะ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่แพ้นะคะ อันนี้นะคะ คุณครูก็จะออก ตัวเราก็จะออกค้อนเหมือนกันค่ะ เพราะถ้าเกิดค้อนเจอกับค้อนเป็นยังไงคะนักเรียน ผลการแข่งขันก็คือ เสมอนั่นเองค่ะ คือทำยังไงก็ได้ค่ะ อย่าให้ตัวเองแพ้นะคะ ต่อไปถ้าคู่แข่งออกค้อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราจะออกอะไร เราก็จะออกกรรไกร ถ้าสมมุติเราออกกรรไกรแบบเนี้ย กรรไกรทำยังไงคะ ตัดค้อนได้ไหม กรรไกรตัดค้อนได้ไหมคะ กรรไกรตัดค้อนไม่ได้ค่ะ แต่ค้อนเนี่ยสามารถทุบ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 กรรไกรได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราออกแบบเนี้ยตัวเราจะแพ้นะคะ ต่อไปค่ะถ้าสมมุติว่าคู่แข่งของเรายังออกค้อนเหมือนเดิมถ้าเราออกเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะค้อนเราออกไปแล้วกรรไกรเราออกไปแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือกระดาษค่ะถ้าสมมุติว่าเราออกกระดาษเนี่ยนะคะเพื่อนเป็นค้อนใช่ไหมคะค้อนเนี่ยมาทุบ กระดาษกระดาษก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรใช่ไหมคะแต่กระดาษนะคะสามารถห่อค้อนได้ค่ะกระดาษสามารถห่อค้อนได้เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ถ้าเราออกอาวุธแบบนี้นะคะเราก็จะชนะค่ะเราไปดูต่อเลยค่ะถ้าคู่แข่งของเราเนี่ยออกกรรไกรบ้างถ้าคู่แข่งของเราออกกรรไกรแล้วตัวเราก็ออกกรรไกรนะคะแสดงว่าข้อนี้ก็คือ เสมอกันนั่นเองนะคะเพราะว่ากรรไกรกับกรรไกรเจอกันก็เสมอแล้วถ้าคู่แข่งของเราออกกรรไกรนะคะแล้วตัวเราเนี่ยออกกระดาษ กรรไกรเป็นยังไงคะ กรรไกรสามารถตัดกระดาษได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้นะคะเราจะแพ้นะคะต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือคู่แข่งของเราออกกรรไกรนะคะแล้วเราออกค้อน กรรไกรตัดค้อนได้ไหมคะกรรไกรตัดค้อนไม่ได้แต่ค้อนสามารถทุบกรรไกรได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราออกแบบนี้เราก็จะชนะค่ะเราไปดูต่อเลยค่ะนักเรียนถ้าสมมุติว่าคู่แข่งของเราเนี่ยออกกระดาษบ้างนะคะถ้าคู่แข่งของเราออกกระดาษนะคะเราก็ออกกระดาษด้วยแสดงว่าเสมอนะคะแต่ถ้าคู่แข่งของเราออกกระดาษนะคะแล้วเราออกกรรไกร เป็นยังไงคะข้อนี้กรรไกรตัดกระดาษได้ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะชนะนะคะต่อไปค่ะคู่แข่งของเรายังออกกระดาษอยู่ถ้าเราออกค้อนนะคะค้อนไปทุบกระดาษเหมือนเดิมค่ะซึ่งครูบอกค้อนทุบกระดาษกระดาษก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรแต่กระดาษสามารถห่อค้อนได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราออกแบบนี้เนี่ยนะคะเราก็จะแพ้นะคะนี่ก็คือ ตัวอย่างนะคะที่เราเนี่ยคิดก่อนว่าเราจะออกอะไรนะคะเราก็ต้องวางแผนดีๆนะคะต่อไปนะคะเราก็ไปดูกิจกรรมของเรากันเลยค่ะนักเรียนกิจกรรมเป่ายิ้งฉุบปุ๊บปั๊บนี้นะคะก็คือเขาให้นักเรียนนะคะช่วยเขียนโปรแกรมให้อินนะคะก็คือเขียนโปรแกรมให้กับหุ่นยนต์ของเรานั่นเองนะคะเขียนโปรแกรมให้กับอินนะคะเป่ายิ้งฉุบนะคะแข่งขันกับหุ่นยนต์คู่แข่งค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ชนะนะคะ นักเรียนจะวาดรูปลงไปก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันวาดยากเนี่ยคุณครูอนุโลมนะคะให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงในช่องว่างได้เลยนะคะก็คือเขียนคำว่า กรรไกร เขียนคำว่ากระดาษ แล้วก็เขียนคำว่าค้อนนะคะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนเติมลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ ซึ่งคำสั่งที่อิ่มนะคะสามารถใช้ได้เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ 6 คำสั่งเท่านั้นนะคะ ในการแข่งขันแต่ละรอบเนี่ยห้ามใช้คำสั่งเกินที่กำหนด ก็คือนักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมให้อิ่มเนี่ยออกค้อนนะคะ ออกค้อนเนี่ยได้2ครั้งนะคะ หรือว่า2รอบนั่นเองนะคะ แล้วออกกรรไกรเนี่ยก็2รอบเหมือนกัน หรือว่าออกกระดาษก็2รอบเหมือนกัน 3รอบได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขว่าเราจะต้องเขียนให้ออกได้แค่2รอบนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนักเรียนดูเลยว่า อันนี้หุ่นยนต์คู่แข่งนะคะ แล้วก็ตัวอิ่ม ข้อดีนะคะในการเขียนโปรแกรมในครั้งนี้ก็คือเราเนี่ย สามารถรู้ค่ะ รู้ว่าคู่หุ่นยนต์คู่แข่งของเราเนี่ยออกอะไรบ้างนะคะ นี่คือข้อได้เปรียบของเรานะคะ คือเรารู้แล้วว่าเขาออกอะไร แล้วเราจะออกอะไรถึงจะชนะนั่นเองค่ะ มาดูนะคะ นี่คือตัวอย่างนะ อันนี้หุ่นยนต์คู่แข่งนะคะ แล้วก็น้องอิ่มของเรานะคะ ยกที่1ค่ะ ยกที่1นะ คู่แข่งของเราออกค้อน เพราะฉะนั้นเราจะออกอะไรคะ เราถึงจะชนะค้อนนะคะ เราก็ออกกระดาษค่ะ เพราะกระดาษมาห่อค้อนได้ เพราะฉะนั้นยกที่1เราก็จะชนะค่ะ ไปดูยกที่2ค่ะ ยกที่2ค่ะ คู่แข่งของเรานะคะ ออกกรรไกรนะคะ แล้ว หุ่นยนต์น้องอิ่มของเราออกค้อนนะคะ ก็คือค้อนเนี่ยสามารถทุบกรรไกรได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในยกที่2เราก็จะชนะค่ะ ไปยกที่3ค่ะ ยกที่3นะคะ นักเรียน คู่แข่งของเราเนี่ยออกกระดาษ แล้วเราจะออกอะไร เราก็ออกกรรไกรเพื่อจะได้ไปตัดกระดาษค่ะ เพราะฉะนั้นในยกที่3เราก็ชนะค่ะ ต่อไปค่ะ ยกที่4นะคะ ยกที่4คู่แข่งของเราออกค้อน ทีเนี้ยเราออกกรรไกร กรรไกรตัดค้อนได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยนะคะ น้องอิ่มก็เลยแพ้ไปค่ะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าอิ่มเนี่ยชนะกี่ครั้งคะเมื่อกี้ อิ่มชนะไป3ครั้งค่ะนักเรียน อิ่มชนะไป3ครั้งนะคะ แล้วก็เสมอเนี่ยไม่มีเลยนะคะ แล้วอิ่มก็แพ้ไป1ครั้งก็คือยกที่4นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คิดคะแนนนะคะ เราชนะ3แต่เราแพ้ไป1เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอา3นะคะ ที่เราชนะเนี่ยลบออกไป1เราก็จะได้คะแนนแค่2คะแนนแค่นั้นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมนะคะ ข้อได้เปรียบของเราตอนนี้คือเรารู้ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยออกอะไรนั่นเองค่ะ เราไปดูการแข่งขันรอบที่1กันดีกว่าค่ะนักเรียน การแข่งขันรอบที่1นะคะ หุ่นยนต์ของเรายกที่1นะคะ เขาออกกรรไกร ทีนี้นักเรียนลองคิดดูสิว่านักเรียนจะออกอะไรให้ชนะหุ่นยนต์ ถ้าเราออกกระดาษได้ไหม ถ้าเราออกกระดาษกรรไกรก็ตัดกระดาษเราก็แพ้ ถ้าเราออกกรรไกรเราก็จะเสมอ แต่ถ้าเราออกค้อน ค้อนทุบกรรไกรค่ะ เราก็จะชนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่1เนี่ยคุณครูจะเขียนโปรแกรมให้อิ่มเนี่ยเป็นค้อนค่ะ ออกค้อนไปเลย เพราะว่าค้อนสามารถทุบกรรไกรได้ เราก็จะชนะนะคะ ไปยกที่2ค่ะ ยกที่2เนี่ยเขาออกกรรไกรอีกเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วคุณครูจะออกอะไรดีนะให้ชนะ คุณครูยังออกค้อนเหมือนเดิมค่ะ เพราะคุณครูสามารถทุบกรรไกรได้นะคะ ต่อไปตอนนี้เราใช้ค้อนไป2แล้วนะคะ นักเรียนไม่สามารถใช้ค้อนได้อีกแล้ว เพราะว่าในเงื่อนไขของเขาคือบอกว่าใช้ได้แค่2ครั้งนะคะ ต่อไปเพื่อนออกกระดาษ คู่แข่งออกกระดาษค่ะ นักเรียนจะออกอะไรให้ชนะคะ เราก็ออกกรรไกรค่ะ กรรไกรจะได้ตัดกระดาษไงนะคะ ต่อไปเราก็จะชนะนะ ไปยกที่4ค่ะ ยกที่4เพื่อนออกกระดาษอีก เราก็ออกกรรไกรอีกค่ะ เราก็จะได้ตัดกระดาษ เราก็จะชนะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราชนะมา4ครั้งแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ยกที่5ค่ะ เพื่อนออกค้อน เราจะออกอะไรให้ชนะคะ เพื่อนออกค้อน ถ้าเราออกค้อนเราก็จะเสมอ ถ้าเราออกกรรไกร กรรไกรตัดค้อนไม่ได้เราก็จะแพ้ แต่ถ้าเราออกกระดาษ กระดาษมาห่อค้อนค่ะ เราก็จะชนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูก็จะเขียนให้อิ่มออกกระดาษค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้เราก็จะชนะไปทั้งหมด5ครั้งเลยค่ะ เสมอมีไหม เสมอมีไหมคะ เสมอไม่มีค่ะ แพ้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นน้องอิ่มก็จะได้คะแนนไป5คะแนนค่ะ ไปดูข้อที่2กันเลยค่ะ การแข่งขันในรอบที่2นะคะ หุ่นยนต์คู่แข่งนะคะ เราแข่งกันจำนวน5รอบเหมือนกันนะคะ เราไปดูครั้งที่1กันเลยค่ะ หุ่นยนต์คู่แข่งของเราออกกรรไกรค่ะ เราจะออกอะไรให้ชนะคะ เราก็ออกค้อนค่ะ ก็ออกค้อนไปทุบกรรไกรเลยนะคะ เราก็จะชนะนะคะ ต่อไปรอบที่2นะคะ รอบที่2เนี่ย หุ่นยนต์คู่แข่งของเราออกกรรไกร เราจะออกอะไรดีให้ชนะคะ รู้จะออกค้อนอีก เพราะค้อนไปทุบกรรไกรอีกค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราชนะไป2รอบแล้วนะคะ ต่อไปรอบที่3ค่ะ หุ่นยนต์คู่แข่งของเราเนี่ยออกกรรไกรอีกเหมือนเดิม เราจะออกอะไรนะคะ ถามว่าเราออกค้อนอีกได้ไหม ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราใช้ไป2แล้ว เห็นไหมคะเหลืออีก2อย่างคือกระดาษ แล้วก็กรรไกร ถ้าเราออกกระดาษ ถ้าเราออกกระดาษใช่ไหมคะ กรรไกรมาตัดกระดาษเราก็แพ้ ทีนี้เราทำยังไงก็ได้ อย่าให้เราแพ้ เหลืออีก1อย่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะออก อะไรเอ่ยออกกรรไกรค่ะกรรไกรกับกรรไกรเราก็จะได้เสมอกันไงคะเราจะไม่แพ้ค่ะทำยังไงก็ได้ไม่ให้แพ้นะคะต่อไปข้อที่4รอบที่4นะคะ หุ่นยนต์คู่แข่งของเราออกกรรไกร เราก็ออกกรรไกรอีกค่ะทำยังไงก็ได้ไม่ให้แพ้นะคะต่อไปสุดท้ายนะคะเขาออกค้อนค่ะเราจะออกอะไรให้ชนะ เราก็ออกกระดาษค่ะนักเรียนว่ากระดาษมาห่อค้อนเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะผลการแข่งขันก็คือน้องอิ่มเนี่ยชนะไป3รอบนะคะเสมอไป2รอบนะคะแพ้ไม่มีนะคะดังนั้นคะแนนที่น้องอิ่มได้ในรอบนี้ก็คือ3คะแนนค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจหรือยังคะมาถึงขั้นนี้แล้ว เราไปดูการแข่งขันรอบที่3ในข้อที่3กันเลยค่ะข้อที่3นะคะก็จะมีการแข่งขันกันจำนวน6รอบเหมือนเดิมนะคะต่อไปค่ะถ้าเพื่อนนะคะหุ่นยนต์คู่แข่งของเราเนี่ยออกกระดาษเราจะออกอะไรคุณครูจะเขียนโปรแกรมให้น้องอิ่มออกกรรไกรเราก็จะชนะนะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ ถ้าถึงหุ่นยนต์คู่แข่งของเราออกค้อนคุณครูจะออกค้อนด้วยเพราะว่าจะได้เสมอนะคะต่อไปค่ะข้อที่3รอบที่3นะคะหุ่นยนต์คู่แข่งของเราเนี่ยออกกระดาษ ทีเนี้ยคุณครูก็จะออกกรรไกรแล้วคุณครูก็จะชนะตอนนี้ชนะ2เสมอ1นะคะต่อไปค่ะรอบที่4ค่ะเขาออกค้อน เราก็ออกค้อนอีกเพราะถ้าเกิดเราออกกรรไกรก็ไม่ได้ใช่ไหมคะต่อไป ข้อนี้ข้อรอบที่5ค่ะหุ่นยนต์คู่แข่งของเราออกกระดาษคุณครูก็ออกกระดาษจะได้เสมอ ต่อไปข้อรอบที่6ค่ะหุ่นยนต์คู่แข่งของเราออกกระดาษอีกคุณครูก็ออกกระดาษอีกค่ะก็จะได้เสมอคือเราจะไม่แพ้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะผลงานแข่งขันค่ะอิ่มชนะไป2รอบค่ะ เสมอไป4รอบค่ะแล้วก็แพ้ไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นน้องอิ่มก็ได้คะแนนไปทั้งหมด2คะแนนค่ะ บางคนสงสัยว่าแล้วทำไมตรงเนี้ยคุณครูไม่ออกกระดาษล่ะคุณครูจะได้ชนะใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเราออกตรงเนี้ยเป็นกระดาษนะคะกระดาษไปห่อค้อนโอเคได้ค่ะเราชนะ2รอบนี้เป็นกรรไกรแต่กระดาษเราชนะ3ตรงนี้ถ้าเราออกกระดาษอีกเราชนะเป็น4ใช่ไหมคะแต่ตรงเนี้ยค่ะเราชนะ4แต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยเราออกกระดาษกับกรรไกรไปแล้วตรงนี้เราก็จะเหลือแค่ค้อนพอเหลือค้อน2อันเราจะแพ้ทันทีค่ะเพราะว่ากระดาษมาห่อค้อนกระดาษมาห่อค้อนก็จะกลายเป็นชนะ4แล้วก็แพ้ไป2ชนะ4แพ้2เราก็จะได้คะแนนแค่2คะแนนเหมือนกันใช่ไหมคะนักเรียนแล้วอันเนี้ยคุณครูไม่อยากแพ้ค่ะครูเอาเสมอดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้คะแนน2คะแนนเหมือนกันนะคะใครคิดต่างจากคุณครูได้นะคะแต่ว่าพยายามอย่าทำให้แพ้ก็แล้วกันนะคะต่อ ไปข้อที่4กันค่ะนักเรียนก็บอกว่าให้นักเรียนนะคะช่วยกันแก้ไขโปรแกรมต่อไปนี้เพื่อให้อิ่มนะคะใช้จำนวนคำสั่งตามกติกาแล้วก็ชนะหุ่นยนต์คู่แข่งด้วยนะคะซึ่งในกติกานะคะก็คือสามารถใช้ได้แค่2ครั้งนั่นเองค่ะค้อน2กรรไกร2แล้วก็กระดาษ2ค่ะทีนี้นักเรียนก็ลองดูโปรแกรมนะคะที่เขาเขียนมานะคะก็คือนักเรียนจะต้องแก้ต้องปรับโปรแกรมอะค่ะว่าเราจะหาแก้ไขข้อผิดพลาดได้ยังไงนะคะอ่ะมาดูเลยนะคะอันเนี้ยคู่แข่งของเราออกกระดาษเราออกกรรไกรเราชนะใช่ไหมคะชนะ1นะต่อไปคู่แข่งของเราออกกระดาษเราออกกรรไกรอีก เราก็ชนะเป็น2นะคะตอนนี้กรรไกรเราไม่สามารถใช้ได้แล้วนะคะเพราะว่าเราใช้ไป2แล้วต่อไปค่ะ ยกที่3รอบที่3นะคะเขาออกกระดาษเราออกกรรไกรอีกได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะออกอะไรนะคะตรงนี้เราจะออกอะไรให้ชนะ ต่อไปตรงนี้ค่ะข้อที่4นะคะรอบที่4เพื่อนออกกรรไกรค่ะคู่แข่งของเราออกกรรไกรเราจะออกอะไร ถ้าเราออกกระดาษที่เราแพ้ ใช่ไหมคะหรือว่าตรงนี้เราลองแก้ดูว่าเราจะแก้ยังไงนะคะให้เราชนะอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดูซิ อันนี้นะคะก็คือเรามาแก้ไขโปรแกรมค่ะทีนี้นะคะเมื่อกี้เนี่ยเราชนะไป2อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเกินคำสั่งนั่นเองนะคะต่อไปถ้าเราออกกระดาษเนี่ยเพื่อนออกกรรไกรเนี่ยเราก็จะแพ้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขโปรแกรมให้อิ่มชนะได้อย่างไร ไปดูยกที่1ค่ะเพื่อนออกกระดาษคู่แข่งของเราออกกระดาษเราจะออกอะไรดี เราจะออกกรรไกรนะคะเพราะว่าเราจะชนะเพราะกรรไกรเอาไปตัดกระดาษได้ใช่ไหมคะไปตัดกระดาษได้เลยต่อไปค่ะ รอบที่2ค่ะเขาออกกระดาษเราก็ออกกรรไกรอีกเพราะว่ากรรไกรไปตัดกระดาษได้เราก็ชนะไป2ใช่ไหมคะต่อไปรอบที่3ค่ะเพื่อนออกกระดาษค่ะเราจะออกอะไรดี เราก็ออกกระดาษค่ะเราจะได้เสมอไงไม่ต้องแพ้ใช่ไหมคะเราได้เสมอต่อไปค่ะ เพื่อนออกกรรไกรเราจะออกอะไรดีคะ เราถึงจะชนะเราก็ต้องออกค้อนเพราะค้อนทุบกรรไกรได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยนะคะอิ่มชนะไปกี่ครั้งคะนักเรียน อิ่มชนะไป3ครั้งค่ะเสมอไปกี่ครั้งเสมอไป1ครั้งแพ้มีไหมคะแพ้ไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะน้องอิ่มของเราก็จะได้คะแนนไป3คะแนนค่ะคือทำยังไงก็ได้ค่ะนักเรียนไม่ให้แพ้ นะคะต่อไปเราไปดูข้อที่5กันดีกว่านะคะข้อที่5ก็เหมือนเดิมค่ะนักเรียนจะต้องแก้ไขโปรแกรมให้น้องอิ่มเหมือนเดิมนะคะคือหาจุดหรือว่าหาแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ข้อที่5บอกว่าให้นักเรียนนะคะแก้ไขโปรแกรมต่อไปนี้นะคะให้อิ่มเนี่ยเป่ายิ้งฉุบโดยไม่แพ้หุ่นยนต์คู่แข่งต้องชนะและเสมอเท่านั้น เนี่ยต้องชนะและเสมอเท่านั้นค่ะตอนแรกนะคะคู่แข่งของเราเนี่ยออกกระดาษเราออกกรรไกรเราชนะนะคะต่อไปหุ่นยนต์คู่แข่งออกกรรไกรเราออกค้อนเราชนะ ต่อไปรอบที่3คู่แข่งของเราออกค้อนเราออกค้อนเสมอ ต่อไป รอบที่4ค่ะ คู่แข่งของเราออกกรรไกรเราออกกรรไกรก็เสมอนะคะตอนนี้กรรไกรออกไปแล้ว2ค้อนออกไปแล้ว2นะคะต่อไปค่ะ ข้อที่5รอบที่5นะคะก็คือเพื่อนออกกรรไกรคู่แข่งของเราออกกรรไกรนะคะแล้วถ้าเกิดเราออกกระดาษเนี่ยเป็นยังไง เพื่อนก็จะตัดเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะแพ้ทันทีทีเนี้ยเขาบอกว่าจะทำยังไงคะคือต้องชนะและเสมอเท่านั้นนักเรียนลองแก้ไขโปรแกรมดูสิคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะรอบที่1ค่ะรอบที่1นะคะ คู่แข่งของเราออกกระดาษค่ะ เราออกอะไรดี คุณครูก็จะออกกรรไกรใช่ไหมคะกรรไกรไปตัดกระดาษได้เราก็จะชนะ รอบที่2ค่ะเขาออกกรรไกรเราจะออกอะไรดีเราออกค้อนค่ะค้อนจะได้ไปทุบกรรไกรให้ชนะไป2แล้วนะคะ ต่อไปยกรอบที่3ค่ะเขาออกค้อนเราจะออกอะไรดีคะเราถึงจะชนะจากอันเดิมนะคะจากอันเดิมเขาออกค้อนด้วยเป็นเสมอเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะออกอะไรดีคะ เราก็ออกกระดาษค่ะกระดาษจะไปห่อค้อนเราก็จะชนะเห็นไหมคะชนะไป3แล้วนะคะต่อไปค่ะยกที่4รอบที่4นะคะเขาออกกรรไกรเราจะออกอะไรดีเราถึงจะชนะ ถ้าเราออกกระดาษเราจะแพ้ถ้าเราออกค้อน เราจะชนะถ้าเราออกกรรไกรเราจะเสมอเพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูก็จะออกค้อนค่ะค้อนไปทุบกรรไกรค่ะเราก็จะชนะนะคะต่อไปรอบที่5ค่ะเขาออกกรรไกรเราออกค้อนอีกได้ไหม เราออกค้อนอีกไม่ได้นะคะเพราะออกไปแล้ว2รอบเราออกกันกระดาษได้ไหมกระดาษออกไปแล้ว1ถ้าเราออกกระดาษเราจะแพ้เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูก็จะออกกรรไกรเพื่อให้เสมอนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาสรุปดูสิคะอิ่มชนะไปกี่ครั้งคะเมื่อกี้ อิ่มชนะไป4ครั้งค่ะแล้วอิ่มก็เสมอ1ครั้งแพ้มีไหมคะนักเรียน แพ้ไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะน้องอิ่มก็ได้คะแนนไป4คะแนนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการกิจกรรมที่ชื่อว่าเป่ายิ้งฉุบปุ๊บปั๊บนั่นเองนะคะก็คือนะคะในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเน้นให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่งนะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยต้องสามารถแก้ไขแล้วก็ตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ก็เหมือนที่เรามีการแก้ไขโปรแกรมในข้อ4ข้อ5เมื่อกี้นะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะให้เราเนี่ยชนะ ให้ได้อะค่ะทำยังไงก็ได้ให้เราชนะไม่ให้แพ้นะคะเสมอก็ยังดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะขอในกิจกรรมนี้นะคะก็ฝึกให้นักเรียนนะคะเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่งแล้วก็ฝึกให้นักเรียนเนี่ยรู้จักหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมแล้วก็สามารถแก้ไขโปรแกรมได้นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนะคะสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะที่ได้ให้กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะมาสอนกับนักเรียนของเราในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะนักเรียนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ